แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์เต็ม 900 คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2026 Thailand Missile Scorpion 90 แปลเป็นภาษาไทยพร้อม intro และ hook 30 วินาทีตามที่คุณต้องการเหมาะกับช่อง Auto Car Garage เนื้อหาใช้ภาษาที่น่าตื่นเต้นกระชับและให้ข้อมูลครบสำหรับคนรักรถ intro ช่อง-7ถึง8วินาทีแบบเร็วบวกดนตรีมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car Garage ที่ที่คนรักรถต้องไม่พลาด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ HOOK -30 วินาทีดึงดูดใจ ลองจินตนาการดูครับ รถที่ดูดุดันจนเหมือนขีปนาวุธติดล้อ แล้วคิดดูอีกทีถ้ารถคันนั้นสร้างโดยฝีมือคนไทยล้วนๆ และราคายังถูกอย่างเหลือเชื่อ นี่คือ Scorpion 90 รุ่นปี 2026 หรือที่หลายคนเริ่มเรียกมันว่า Missile รถที่แรงจัดดีไซน์เฉียบแถมยังผลิตในไทย 100%พร้อมจะรู้จักรถไทยที่มาแรงที่สุดในรอบปีหรือยัง ไปดูกันเลยครับ เปลี่ยนฉากภาพ slow motion รถวิ่งผ่าน Scorpion 90 ไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ท้าชนทุกแบรนด์ระดับโลก รถรุ่นนี้ถูกออกแบบและผลิตโดยทีมวิศวกรชาวไทยภายใต้โครงการ Speed Tech Mobility ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ เป้าหมายคือการสร้างรถสปอร์ตที่แรง มีดีไซน์ล้ำอนาคตและที่สำคัญราคาจับต้องได้ ภาพ ด้านหน้าไฟหน้า LED ตัวถังเตี้ยลู่ลม ดีไซน์ภายนอกดุดันสุดๆ มองแวบแรกอาจนึกถึง Lamborghini ผสมแมคลาเรนแล้วเติมเสน่ห์แบบไทยเข้าไปไฟหน้าแบบ LED บางเฉียบฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์เฉียงต่ำทุกองศาเหมือนรถแข่ง รถทั้งคันผลิตในไทย 100%ครับไม่ใช่แค่ประกอบ ตัดไปที่สเปคเครื่องยนต์อินโฟกราฟิก ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบ แต่ความพิเศษอยู่ที่ระบบไฮบริดคู่พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว แรงม้ารวมทั้งหมด 395 แรงม้า แรงบิด 520 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 4.1 วินาที ความเร็วสูงสุด ล็อกไว้ที่ 270 กิโลเมตร ชั่วโมง แรงแบบรถยุโรปแต่วิ่งแบบรถไทยคมและไหลลื่น ภาพภายในจอ full digital เบาะทรงสปอร์ต ภายในเหมือนห้องนักบิน F-16 หน้าจอขนาด 12 นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อม UI ที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เบาะหุ้มอัลกันตาราทรงกระชับเหมือนรถแข่งคันเกียร์เป็นแบบจอยสติ๊กสไตล์อากาศยาน ไม่มีเบาะหลังไม่มีของเล่นมีแค่คุณกับถนน ตัดไปขณะขับขี่ถนนโค้ง ในเมืองกรุงเทพ บนถนนรถรู้สึก มีชีวิต แรงดึงทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วงล่าง adaptive ปรับตามสภาพถนนไทย โดยเฉพาะเข้าโค้งแน่นรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่ง แม้เกิดมาเพื่อสนามแต่ Scorpion90 ก็ขับได้อย่างมั่นใจบนถนนกรุงเทพ ฟีเจอร์เทคโนโลยี HUD ระบบ AI ไม่ใช่แค่เร็วแต่ยังล้ำ รถมาพร้อมผู้ช่วยขับขี่ด้วย AI ที่ปรับพฤติกรรมรถแบบเรียลไทม์ ควบคุมด้วยเสียง มี HUD แบบ Augmented Reality ระบบวิเคราะห์รถผ่าน 5G ทุกอย่างอยู่บนปลายนิ้ว และยังมีโหมด Sting Mode สำหรับปล่อยพลังเต็มสูบ ชื่อเหมือนเล่นแต่แรงจริง ตัวเลือกการตกแต่งสี ล้อ ภายใน สีจากโรงงานมีทั้งหมด 6 สี ดำเวนอม โครเมียมทราย น้ำเงินแบงคอก แดงสกอร์เปียน เขียวจังเกิล ขาวไวไฟ ล้อแม็ก 18-20 นิ้ว ฟอร์จออัลลอยน้ำหนักเบา ภายในเลือกได้ระหว่างหนังวีแกนหรืออัลกันตารา ประกาศราคาพร้อมเอฟเฟกต์เสียงตื่นเต้น และแล้วก็มาถึงคำถามใหญ่ ราคาล่ะ ราคาขายในประเทศไทยเพียงแค่ 1.89 ล้านบาทถ้วน หรือประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ 52,000 ดอลลาร์ ถูกกว่ารถยุโรประดับเริ่มต้นอย่าง Porsche Cayman หรือ Supra แต่ได้ดีไซน์ล้ำเครื่องแรงและเทคโนโลยีเพียบ เปรียบเทียบกับ Porsche หรือ Supra Scorpion 90 ไม่ได้อยากจะเหมือนรถยุโรป แต่มันท้าทาย รถยุโรป เสียงบรรยายจริงจัง ภูมิใจ นี่ไม่ใช่แค่รถแต่คือความกล้าของวงการยานยนต์ไทย Scorpion90 คือคำตอบของคำถามว่า รถไทยทำได้แค่ไหน ภาพปิดท้ายรถวิ่งกลางคืน ถ่ายแสงสวยๆ ใครเหมาะกับรถคันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากเหมือนใคร คนที่เชื่อว่ารถไทยก็เจ๋งได้ และคนที่อยากสัมผัสอนาคตบนถนนจริง เพราะ Missile Scorpion90 ไม่ใช่แค่รถมันคือคำประกาศสอ ถ้าคุณชอบรถแรงรถล้ำและรถที่มีหัวใจไทย ที่นี่คือออโต้คาร์การาจที่คุณต้องติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการ ไฟล์เสียงพากย์แบบมืออาชีพ เวอร์ชั่นตัดให้ลง Shorts หรือ TikTok ได้ คำบรรยายหรือซับไตเติลแยก บอกได้เลยนะครับยินดีจัดให้ครบ